เรื่องของยาเสพติดกันหน่อย กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังขับรถกำลังกลับบ้านเลย ไปจนถึงตรงที่เขากำลังจะกลับรถแล้ว จู่ๆมีชายคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้ารปภ.วิ่งมานะฮะแล้วก็เพื่อนวิ่งกันมาอีก2คน เปิดประตูรถของเขาและเอายาเสพติดโยนเข้าไปในรถด้วย
อ้าว
ตกใจสิฮะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แต่สุดท้ายหนุ่มคลั่งรายนี้เพื่อนได้สามารถคุมตัวไว้ได้สำเร็จก่อนจะมีการเรียกตำรวจมาจับกุมต่อไปครับ
แจ้งตำรวจไปยัง
ค่ะเดี๋ยวเขามาพี่
เดี๋ยวเลยไว้นี่แหละ กดไว้อย่างนี้กดไว้นี่แหละเพราะว่าติดด้วยอ๋อ ไม่มีกุญแจมือเหรอกุญแจมือใส่เลยช่วยบอกมาแล้ว
โอ้ยปวดหัวเลย
นี่คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายนี้เป็นจังหวะที่ชาวบ้านแล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยช่วยกันจับกุมตัวนายอามิรูนะฮะอายุ35ปีลักษณะคล้ายกับเมายาเสพติดนะฮะแล้วพยายามไปเปิดประตูรถของรถเก๋งคันหนึ่งที่จอดอยู่ตรงจุดกลับรถนี่แหละแถวแถวซอยกิ่งแก้วคุณผู้ชมครับมุ่งหน้าลาดกระบังที่สมุทรปราการและนอกจากนี้เนี่ยจากการไปคุมตัวได้ไปเจอยาบ้าอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเขาเนี่ยนี่30เม็ดด้วยกันนะฮะ
โอ้
และพอไปตรวจสอบเนี่ยบริเวณรถเก๋งที่เขาพยายามเปิดประตูเข้าไปเนี่ยไปเจอยาบ้าอีก20เม็ดรวมๆแล้วจากการตรวจเจอเนี่ยทั้งหมด50เม็ดด้วยกันนะฮะซึ่งในที่เกิดเหตุนี่รถคันสีขาวคันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหนุ่มคนนี้เลยนะฮะเป็นรถเก๋งของคุณวรรณสิริอายุ35ปีเธอบอกว่าณตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังขับรถกลับบ้านอยู่ก็จอดรอเพื่อจะเลี้ยวแต่จู่ๆมีชาย3คนเนี่ยวิ่งไล่กันมาแล้วก็ข้ามถนนจากอีกฝั่งหนึ่งมานะฮะพอมาถึงเสร็จปุ๊บรีบเปิดประตูของเขาทันทีเลยด้วยความที่ตกใจเนี่ยเขารีบดับเครื่องครับแล้วก็ลงจากรถไปแล้วมีการเรียกตำรวจเนี่ยแหละให้มายังจุดเกิดเหตุพอตำรวจมาเสร็จปุ๊บไปเจอซองยาบ้าเนี่ยตกอยู่หลายจุดเลยคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะจุดที่รปภ.หนุ่มรายนี้ทำหล่นเอาไว้ในรถของเขาด้วยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเขาวิ่งมาจากไหนอะพี่ ใครวิ่งมา เขาวิ่งมาเลย วิ่งไล่กันมา อ่า อ่า อ๋อเขาวิ่งมาจากไหน
เนี่ยเขาบอกตกใจเหมือนกันนะอยู่ดีๆใครจะไปคาดคิดมีคนมาเปิดประตูรถของเขาแบบนี้ในขณะที่เพื่อนรปภ.เนี่ยบอกเลยบอกว่าผู้ก่อเหตุรายนี้นะนายอามิรูเนี่ยเป็นหัวหน้ารปภ.เพิ่งจะทำงานได้ไม่นานเองแต่เกิดมีอาการคลั่งขึ้นมาครับแล้วก็พยายามจะวิ่งไปตามท้องถนนตัวเขาเห็นเนี่ยก็เลยตะโกนเรียกเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยไปช่วยกันจับกุมนะฮะจนกระทั่งวิ่งมาแล้วก็มีการไปเปิดรถของคนอื่นเขาแต่สุดท้ายก็สามารถคุมตัวเขาเอาไว้ได้เบื้องต้นตอนนี้ครับถูกตำรวจสภ.บางแก้วเนี่ยคุมตัวไปที่โรงพักนะฮะนี่คือตอนสภาพที่ไปถึงโรงพักเนี่ยคุณจอยเนี่ยคืออาการของคนที่เสพยา
เป็นอะไร โอ๊ย โอ๊ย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 
แล้วมันมีอาการแบบคือชักเกร็งด้วยเนี่ยคุณผู้ชม
อ้าว
จนเจ้าหน้าที่ต้องแบบว่ารอให้อาการดีขึ้นก่อนเนี่ยเอาน้ำเนี่ยมาให้ดื่มก่อนนะฮะหวังว่าจะให้อาการของเขาดีขึ้นตอนนี้ยังไม่สามารถสอบปากคำอะไรได้เพราะสภาพแบบนี้คงพูดไม่รู้เรื่องอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะมีการพยายามติดต่อญาติแล้วก็เบื้องต้นแจ้งข้อหาไปก่อนคือเรื่องของการเสพยาเสพติดด้วยเดี๋ยวรออาการดีขึ้นสอบปากคำเพิ่มเติมค่อยแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะฮะ
เออๆ ค่ะ เออ ค่ะ จะแปลงร่างไหมเนี่ยเป็นรปภ.ก็ดีอยู่แล้วอะ
นั่นนะสิมีอาชีพมีงานมีเงินดีแล้วนะ
ยุ่งกับยาเสพติด รักษาความปลอดภัยแท้ๆเลยนะคะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ